รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทยค่ะ เราพบกันเป็นประจำนะคะ ทุกเช้าวันอาทิตย์ทางททบห้า เวลา หกนาฬิกาโดยประมาณนะคะ ในเรื่องของกิจกรรมข่าวสารอื่นๆ เราก็มีมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อกรชาลีกุล เป็นคนจังหวัดลพบุรีครับ วันนี้ผมจะเป็นไกด์พาท่านผู้ชมมาเที่ยวลพบุรีกันนะครับ มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆมากมายเลยครับ ที่นี่คือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ เป็นโบราณสถานที่สำคัญที่เราจะพลาดไม่ได้หากมาเยือนถึงเมืองลพบุรีนะครับ ภายในวัดมีสถานที่สำคัญ คือศาลาเปลื้องเครื่อง ซึ่งเป็นที่สำหรับพระเจ้าแผ่นดินเปลี่ยนเครื่องทรงก่อนที่จะเข้าพิธีทางศาสนา และนี่คือวิหารหลวงสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์เป็นวิหารขนาดใหญ่มาก ทางใต้ของวิหารหลวงเป็นพระอุโบสถขนาดย่อม พระปางประธานเป็นพระปางองค์ใหญ่ที่สุดในลพบุรี อย่าลืมมากราบไหว้กันนะครับ ที่นี่คือพระปรางสามยอดครับ ซึ่งเป็นจุดไฮไลท์ของลพบุรีเลยครับ มีลักษณะเป็นปรางเรียงต่อกันสามองค์ เป็นศิลปะเขมรแบบบายัน ลักษณะสถาปัตยกรรมแบบอยุธยาผสมแบบยุโรป บริเวณรอบๆของพระปรางยังมีฝูงลิงน่ารักที่รอต้อนรับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ แต่ห้ามให้อาหารลิงนะครับ ไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายได้ทั้งต่อตัวเราและน้องลิงได้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลพระกาฬ หรือเดิมเรียกว่าศาลสูง เป็นโบราณสถานและศาสนสถานสำคัญที่ตั้งอยู่กลางวงเวียนศรีสุนทรครับ ภายในเป็นที่ประดิษฐานเจ้าพ่อพระกาฬ เทวรูปโบราณยุคขอมที่ชาวลพบุรีเรียกว่าเจ้าพ่อพระกาฬ หรือองค์พระกาฬชัยเฉ ถือเป็นเทพอารักษ์ประจำเมืองลพบุรีเลยนะครับ นอกจากนี้จังหวัดลพบุรียังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำซับเหล็ก ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่นี่เป็นอีกที่เที่ยวธรรมชาติสวยๆ สำหรับการมาชิลรับลมชมวิวนะครับ มีแพให้นั่งเล่นคลายร้อน ถือได้ว่าเป็นปอดของเมืองลพบุรีเลยทีเดียวครับ หรือจะไปสูดอากาศดีๆ เดินเที่ยวกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ลพบุรีก็ได้นะครับ ที่นี่เป็นเขื่อนดินที่ไว้สำหรับกักเก็บน้ำที่ยาวที่สุดในไทย ในช่วงหน้าหนาวจะมีเที่ยวขบวนรถไฟนำเที่ยวที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วยนะครับ ใครที่อยากนั่งรถไฟชมวิวสวยๆ ก็มาได้นะครับ หรือจะแวะมาเที่ยวกันที่ทุ่งทานตะวันเขาจีนแลก็ได้นะครับ ดอกทานตะวันจะเริ่มบานในช่วงหน้าหนาวของทุกปี อย่าลืมมาเซลฟี่กันนะครับ ผมขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่เปิดโอกาสให้คนทุกเพศทุกวัย ทุกสภาพร่างกาย สามารถเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบาย และผมจะเป็นมัคคุเทศก์ตัวน้อยๆทำหน้าที่ให้เต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้ท่านได้รู้จักจังหวัดลพบุรีให้มากขึ้น ขอบคุณครับ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนทุ่งรับน้ำหลากและหน่วงน้ำหกทุ่งในสามจังหวัดของสำนักงานชลประทานที่สิบเกือบ สามแสน ไร่พร้อมรับน้ำเข้าหลังเกี่ยวข้าวกันยายนนี้แล้วนะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่อำเภอ
ดอนพุธ
จังหวัด
สระบุรี
สระบุรี ที่รักไม่ลืมไม่เลือน
ที่นี่น้ำ
ดี
ข้าว
ดีเพราะว่าพี่น้องที่นี่ได้รับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จากสำนักงานชลประทานที่สิบ <laughs> พี่น้องประชาชนและชาวบ้านรวมถึงเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในเขตทุ่งบางกลุ่มหนึ่งในหกทุ่งหน่วงน้ำของสำนักงานชลประทานที่สิบรวมสามจังหวัดทั้งลพบุรีสระบุรีและอยุธยาถือว่าท่านอยู่ในดินแดนสวรรค์สร้างและกรมชลประทานส่งเสริม
ลืมถิ่นรักเก่าเมืองลพบุรี
พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ลุ่มต่ำชลประทานจัดสรรน้ำมาให้น้ำทุกหยดให้เป็นประโยชน์ของเกษตรกรเมื่อก่อนทำนาปีละหนึ่งครั้ง แล้วก็ น้ำท่วมซ้ำซากแล้งซ้ำซากแต่ปัจจุบันนี้ทุ่ง ลุ่มต่ำทุ่งบางกลุ่มนี้ เปลี่ยนพฤติกรรมการทำนามาเป็นปีละสองครั้ง
เพราะพื้นที่หน่วงน้ำรวมทั้งหมดแล้วมีประมาณเกือบ สามแสน ไร่รองรับน้ำที่จะหลากมาแต่ละปีและนำเข้าเก็บไว้ได้ประมาณ ห้าร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร
สีฟ้าเนี่ยเก็บน้ำได้ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านเวลาหน้าน้ำประมาณนี้ถ้าเราจะเอาที่เก็บน้ำเนี่ยเราก็ควรจะให้เขาได้เกี่ยวข้าวซะก่อนให้เขาปลูกเร็วพื้นที่ตรงนี้โยงไปถึงกรุงเทพมหานครสามารถลดนะระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่จะเข้ากรุงเทพได้สามสิบเซนสองสัปดาห์
ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่นาลุ่มต่ำโดยกลุ่มผู้ใช้น้ำมีข้อตกลงกับสำนักงานชลประทานที่สิบลพบุรีว่าจะต้องทำนาก่อนฤดูและเก็บเกี่ยวก่อนฤดูเกี่ยวข้าว
เราช่วยกันเมื่อมีเรื่องใด ไม่ช่วยเขาแล้วเราจะช่วยตอนไหน
เวลาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถรับน้ำจากเจ้าพระยาได้ เปิดให้เข้ามาอยู่ในทุ่งนี้ ชาวบ้านไม่เสียเลย เกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว
อ่า
น้ำก็ไม่ไปลงบางไทรบางปะอินพาให้กรุงเทพปีนั้น
อ่า
ปลอดรอดห่วงเลย น้ำมาอยู่ในทุ่งนี้โอ้โหอย่างกับทะเลอ่ะ
ทั้งนี้เพื่อจะได้นำน้ำเหนือที่หลากมาเข้ามาเก็บไว้ในทุ่งบางกลุ่มนี้แล้วหน่วงน้ำไม่ให้ไหลไปท่วมในจังหวัดต่างๆของภาคกลาง
ทั้งหกทุ่งเลยทางชลประทานเราจะบริหารจัดการน้ำในปี สองห้าหกแปด นี้นะครับให้ดีที่สุดหวังว่า พี่น้อง เกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับรวมถึงหน่วยงานต่างๆนะครับ ก็จะมีการบูรณาการร่วมกัน อย่างดีต่อไปครับ
เป็นการหาทางออกเพื่อไม่ให้น้ำไหลไปท่วมพื้นที่อื่นๆเพราะตรงนี้เป็นพื้นที่ต่ำดังนั้นในบริเวณหน่วงน้ำนี้ชาวบ้านจะมีทั้งข้าวน้ำและปลาที่ไหลตามน้ำมา
อยุธยาเดี๋ยวนี้ร่มเย็น ยังเป็นอู่ข้าวอู่ปลา
ทุ่งนี้หลังจากเปลี่ยนพฤติกรรมการทำนาแล้วเนี่ย แปดหมื่นสามพัน ไร่เนี่ยจะไม่เสียหายเรื่องภาคการเกษตรพร้อมที่จะรับน้ำสองร้อยกว่าล้านลูกบาศก์เมตร
อันนี้เป็นการ ประชุมกับทางชลประทานนะ
ครับผม
เพื่อยอมรับสภาพนี้
ยอมรับครับทุ่งรับ เป็นแก้มลิงธรรมชาตินะ
ฟ้าเป็นใจไหมครับ
เป็นใจนะ
ฟ้าพาฝนมาปีนี้น้ำท่าดีทุกฝ่ายก็ happy <laughs> สรุปให้ดีๆดังนี้ดังนี้ว่าทุ่งบางกลุ่มของอำเภอดอนพุธสระบุรีจึงเป็นสวรรค์น้อยๆที่อุดมสมบูรณ์และช่วยไม่ให้น้ำไปท่วมพื้นที่อื่นขอรับขอให้พี่น้องชาวนาในเขตบางกลุ่มจง สำนักงานชลประทานที่สิบจง และประเทศไทยของเราก็จง สระบุรีไม่ต้องเลี้ยวขวา ตรงเลยท่านจ๋าไม่เลี้ยวขวาสระบุรี เปรียบเหมือนไข่แดงมีแรงมาเที่ยวกันสิผู้คนละอยู่ดีกินดีสระบุรีบ้านเรา ข่าวดีๆกับพี่คำรณหว่างหวังศรียินดีด้วยกับการจัดการน้ำหลากที่ได้ผลของสำนักงานชลประทานที่สิบทุ่งหน่วงน้ำบางกลุ่มอำเภอดอนพุธจังหวัดสระบุรีนะ <laughs> จะบอกให้ผู้คนละอยู่ดีกินดีสระบุรีบ้านเรา
ปตท.สผ.มุ่งมั่นสร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกพลังฝัน
เป็นพลังของพลัง
ตรงนี้มีความหวัง
เป็นพลังของพลัง
ให้ชีวิตมีความหมาย
พลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหว
ลุ่มฟ้าท้าทาย
เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพื่อฝันของเรา
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.
รู้ คุณสาหร่าย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาด ห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึงหก
ชุมพร
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับสุขทันทีทุกทีเลยครับอยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ โดยการสนับสนุนของสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช ภายใต้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เปิดศูนย์ศึกษาและพัฒนาระบบการใช้โดรนเพื่อสนับสนุนเมื่อเกิดภัยพิบัติในพื้นที่ภาคใต้ ณ ศูนย์การจัดการภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพา ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตอนบน ตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา โดยมีดรวิภารัตน์ ดีอ่อง ผู้อำนวยการสำนักงานการวิจัยแห่งชาติเป็นประธาน พร้อมผู้ทรงคุณวุฒิวชร่วมเป็นเกียรติ ซึ่งศูนย์แห่งนี้สมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ ได้นำวิทยากรมาอบรมให้อาสาสมัครกู้ภัย เพื่อบังคับการใช้โดรน สามารถเสริมความเข้มแข็งด้วยงานวิจัยและนวัตกรรมในภารกิจบรรเทาภัยพิบัติ
ความพร้อมมีความสำคัญค่ะ ในโอกาสของการเตรียมความพร้อมการเฝ้าระวังนะคะแล้วก็การดูแลพี่น้องประชาชนโดยใช้เรื่องของเทคโนโลยีนวัตกรรมก็เป็นที่มาที่ทางสำนักงานการวิจัยแห่งชาติวช ได้ให้การสนับสนุนจากทางสมาคม กีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับในการนำเรื่องของโดรนกู้ภัยนะคะโดรนช่วยบรรเทาสาธารณภัย
อวนะครับได้มาสนับสนุนเรื่องโดรนเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยครับเพราะว่าสามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการสาธารณภัยนะครับในเรื่องของการตรวจพื้นที่ในการที่จะ ส่งกำลังบำรุงเข้ามาในพื้นที่ที่มีข้อจำกัด
การ ที่ทางวช มา ให้โดรน สำหรับการกู้ภัย คือเป็น นิสัยดีและก็เป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัย ทาง ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตอนบนเรา ได้ฝึก บุคลากรไว้
การนำโดรนมาสนับสนุนเมื่อเกิดภัยพิบัติ ณ ศูนย์การจัดการภัยพิบัติเพื่อนพึ่งพา ลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลาตอนบน ตำบลบ้านขาว อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา เป็นก้าวสำคัญในการบูรณาการเทคโนโลยีโดรน กับระบบการจัดการภัยพิบัติ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและสำรวจพื้นที่เสี่ยงภัย รวมถึงการวางแผนเตือนภัยล่วงหน้า เป็นการเสริมสร้างระบบการเตือนภัยฉุกเฉินระดับชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ บริษัทเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ปจำกัด โดยนายธวัชทองอิน ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ เป็นผู้แทนบริษัททำพิธีลงนามความร่วมมือระหว่าง กลุ่มอาชีวศึกษาเอกชนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบริษัทเซ็นทรัลเรสตอรองกรุ๊ปจำกัด นำนักศึกษาเข้าฝึกประสบการณ์การทำงาน ซึ่งเป็นหนึ่งในความร่วมมือระบบทวิภาคีไทย
โดยที่น้องๆไปฝึก งานครั้งนี้เนี่ยจะได้ในเรื่องของเบี้ยเลี้ยงในการฝึก นะครับ ได้เรื่องของค่าเดินทางนะ ได้ค่า incentive ก็คือยอดขาย แบ่งปันเหมือนพนักงานประจำทั้งหมด รวมถึงสิทธิอื่น ๆ ที่น้องควรจะได้ เช่น เวลาที่น้องเจ็บป่วยก็จะได้ค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น นะครับ สิ่งนี้มันเป็นแค่สิ่งเริ่มต้น แต่โอกาสความก้าวหน้าทางสายอาชีพ หลังจากนั้นแล้วหลังจากฝึกจบแล้วเนี่ยน้องมีโอกาสที่จะได้ทำงานกับเซ็นทรัลเรสตอรอง
ซึ่งพิธีดังกล่าวจัดขึ้นที่วิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสหรือ วีเทค อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร มีผู้บริหาร ผู้รับใบอนุญาตสถานศึกษาอาชีวศึกษาเอกชน จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สถานศึกษาจากทั่วประเทศ เข้าร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู
วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการลงนามเพื่อจัดการศึกษาร่วมกันในระบบทวิภาคีนะครับ รวมถึงส่งนักเรียนนักศึกษานั้นเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพนะครับ ในระหว่างเรียนเพื่อให้เด็กนั้นเขา ได้ฝึกในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมระเบียบวินัยในเรื่องของการทำงานนะครับ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของสถานประกอบการนะครับ โดยจุดประสงค์หลักคือเพื่อให้เด็กนั้นนะครับ มีความพร้อมนะครับ จบการศึกษาแล้วเนี่ยสามารถไปทำงานได้เป็นคนที่มีคุณภาพ
วันนี้ผมเลือกเซ็นทรัลนะครับ มาเป็นสถานประกอบการต้นแบบ และในอนาคตนั้นเซ็นทรัลจะทำอะไรให้เราอีกมากมาย นี่คือสิ่งที่อาชีวะจะต้องช่วยกันสร้างช่วยกันทำและวันนี้ขอบคุณ ซี อาร์ จี อย่างยิ่งนะครับ ที่เลือกอาชีวะเอกชน และให้เกียรติกับวิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาส
ก็เป็นโอกาสดีสำหรับพวก เรานักเรียนนักศึกษาค่ะ เพราะว่าเราจะได้มีประสบการณ์ในการทำงานมากขึ้น เวลาออกไปทำงานที่อื่นหลังจากที่เราฝึกงานเสร็จเราก็จะมีประสบการณ์แล้วก็ทำงานได้ดีค่ะ
นับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของการพัฒนาอาชีวศึกษาไทย ที่นักเรียนอาชีวะจะได้พัฒนาทักษะวิชาชีพ พร้อมสร้างรายได้ระหว่างเรียน ช่วยยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ สร้างแรงจูงใจ และเตรียมความพร้อมให้กับนักเรียนในการเข้าสู่ตลาดแรงงานอย่างมั่นใจ และมีศักยภาพ ด้วยหลักอาชีวะไทย ก้าวไกลด้วยระบบทวิภาคี สร้างคน สร้างงาน สร้างอนาคต
จากปัญหาชาวนามักใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่เก็บไว้ใช้เองต่อเนื่องกันหลายปี ส่งผลให้ผลผลิตทั้งปริมาณและคุณภาพต่ำ จากสาเหตุของการเสื่อมของพันธุ์ข้าวทำให้ไม่ตอบสนองต่อปุ๋ยได้เต็มศักยภาพ ความทนโรคและแมลงลดลง อีกทั้งยังเป็นสาเหตุของการระบาดของข้าววัชพืชได้แก่ ข้าวแดง ข้าวหาง ข้าวดี และพันธุ์ปนอื่นๆ ทำให้คุณภาพของผลผลิตข้าวไม่สามารถแข่งขันกับประเทศคู่แข่งได้ กรมการข้าวจึงมีการส่งเสริมให้เกษตรกรเปลี่ยนไปใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีที่ผลิตและจำหน่ายโดยศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวเพื่อยกระดับปริมาณและคุณภาพผลผลิตข้าวให้สามารถแข่งขันในตลาดโลกได้ผ่านการดำเนินงานโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรเป็นหน่วยงานภายใต้สังกัดกรมการข้าวรับผิดชอบงานด้านข้าวและเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดพิจิตรโดยจังหวัดพิจิตรได้รับจัดสรรเป้าหมายในการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีเพื่อจำหน่ายให้แก่เกษตรกรในโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ ตันกระจายเมล็ดพันธุ์ดีในพื้นที่ สิบสอง อำเภอของจังหวัดพิจิตรโดยได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์เปิดรับสมัครเกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการเพื่อคัดกรองคุณสมบัติของเกษตรกรพร้อมทั้งเริ่มจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้แก่เกษตรกรในโครงการ
สำหรับโครงการส่งเสริมการเปลี่ยนเมล็ดพันธุ์ข้าวในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คะก็จะช่วยตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรที่ยังไม่เปิดใจให้กับการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนะคะ ได้สามารถสัมผัสเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีในราคาถูกได้นะคะ ซึ่งการตอบสนองจากเกษตรกรเนี่ยค่ะ เป็นไปในทิศทางที่ดีทุกรายเลยค่ะ ซึ่งในส่วนของโครงการนี้ค่ะ ก็มาช่วยให้เกษตรกรได้ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวในราคาที่ถูกลงนะคะ ตอบโจทย์ให้กับเกษตรกรพี่น้องชาวนาไทยให้ได้ใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่คุณภาพดี แล้วก็เพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนได้ค่ะ
เมื่อก่อนเนี้ยที่ทำอ่ะได้ผลผลิตไม่เกิน ห้าสิบ ถังต่อไร่ แต่ณปัจจุบันที่ได้ผลผลิตจากศูนย์วิจัยไปเนี่ยได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปค่ะ ยินดีมากๆเลย เพราะเราได้เมล็ดพันธุ์ที่แท้เป็นแม่พันธุ์ที่ดีถูกต้องไม่มีสิ่งเจือปนได้รับความสะดวกสบายและผลผลิตก็สูงทำให้เรามีรายได้ดีขึ้นสถานะการเงินการทองเราดีขึ้นกว่าเก่าค่ะ
ศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวพิจิตรมุ่งมั่นตั้งใจทุกรายละเอียดในการผลิตเมล็ดพันธุ์คุณภาพ
รู้ว่าคุณสาราย
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร จุดพักรถทัวร์สายใต้ สินค้าโอท็อปของฝากมากมาย บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อม ห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวาง เดินทางลงใต้อย่าลืมแวะ ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพร แล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืม ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา โทร ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด สอง สอง สาม ถึง หก
ชุมพร
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ของทางอำเภอบางละมุงนะครับก็ยังตกเกณฑ์ในทุกๆมิติไม่ว่าจะเป็นมิติสุขภาพมิติการศึกษานะครับมิติความยากจนนะครับรวมถึงมิติต่างๆทั้งห้าด้านนะครับทางอำเภอบางละมุงเองนะครับก็พยายามขับเคลื่อนนะครับในการแก้ไขปัญหาความยากจนนะครับโดยบูรณาการทุกๆหน่วยงานนะครับเข้าไปช่วยเหลือนะครับทางอำเภอบางละมุงเองนะครับก็มีการส่งเสริมอาชีพให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ตกเกณฑ์นะครับเพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับพวกเขาอย่างยั่งยืนนะครับ
จุดเริ่มต้นของโครงการนี้เลยที่เรารับโครงการจากทางอำเภอมีลูกบ้านเราตกเกณฑ์เรื่องรายได้โครงการนี้เสริมรายได้ให้กับผู้สูงอายุแล้วก็คนในชุมชนนะครับทุกวันนี้ก็เข้าปีที่สองก็จากที่เราเรียนรู้ถูกผิดกันมาแล้วสมาชิกที่ทำอยู่ก็มีรายได้จากตรงนี้นะครับสมาชิกทุกท่านจะมีบัญชีออมเขามาทำให้กวาดเราก็หักใส่ให้เขาถ้าเหลือจากเดือนนั้น เขาจะเอาไปใช้เราก็ให้แต่ถ้าเกิดเขาบอกเอาไว้ไว้ฝากเลยก็ก็ฝากต่อไปสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชน ของอำเภอบางละมุงนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนของกระทรวงมหาดไทยด้วยครับที่ได้มีโครงการนี้มาให้กับ ชาวบ้านนะครับขอบคุณครับ
การศึกษาเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของคนไทยที่จะพัฒนาคนไทยทุกช่วงวัยและการดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างเป็นสุขอันจะนำไปสู่เสถียรภาพและความมั่นคงกระทรวงมหาดไทยให้ความสำคัญด้านการศึกษาในฐานะกลไกหลักในการพัฒนาประเทศมาโดยตลอดโดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกองส่งเสริมและพัฒนาการจัดการการศึกษาท้องถิ่นได้กำหนดแนวทางการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาเพื่อให้การจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ทางอำเภอบางละมุงเองก็มีการดำเนินโครงการนะครับในการลงไปเยี่ยมนะครับเด็กนักเรียนนะครับที่เป็นกลุ่มเป้าหมายอยู่ในกลุ่มตกเกณฑ์ ที พี แมป นะครับของครอบครัวที่มีความยากจนนะครับก็เราได้ไปดำเนินการขอรับการสนับสนุนนะครับจากภาคเอกชนนะครับในการไปแจกทุนการศึกษา นะครับให้กับเด็กๆนะครับโดยทำเป็นประจำในทุกๆเดือนนะครับ
ความรู้สึกของที่เรียนกศน ก็รู้สึกดีครับ รู้สึกได้มองเห็นอนาคตข้างหน้าครับ
ในการขับเคลื่อนภารกิจส่งเสริมสนับสนุนสถานศึกษาบริหารจัดการการศึกษาตามทิศทางการพัฒนาประเทศและการดำเนินงานตามแผนพัฒนาการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาของชาติสอดคล้องกับปัญหาและความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริงรวมทั้งเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงมหาดไทยให้ประชาชนทุกช่วงวัยมีคุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้น บำบัดทุกข์บำรุงสุข ทันโลก ทันสมัย ทันท่วงที
สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งค่ะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมข่าวสารเรื่องของการท่องเที่ยวมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ พร้อมกับเรื่องที่ควรจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมด้วยว่ามีที่ไหนที่น่าสนใจบ้างข่าวสารอะไรที่เป็นประโยชน์บ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานกระบี่ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในพื้นที่กระตุ้นการท่องเที่ยวช่วงวันหยุดยาวจัดงานท่องเที่ยวเชิงเกษตรกระบี่อโกรเฟสเสนอขายสินค้าการท่องเที่ยวกระบี่ในมุมมองใหม่เช่นแหล่งท่องเที่ยวทางการเกษตรเส้นทางอาหารพร้อมตอกย้ำการเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถเดินทางได้ทั้งปีและกระบี่ใช่มีดีแค่ทะเลโดยเฉพาะศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดกระบี่ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานเป็นศูนย์พืชสวนที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้มีภูเขาล้อมรอบอันเป็นอัตลักษณ์ของกระบี่มีพันไม้หลากหลายพื้นที่มีความสวยงามภายในงานมีการออกร้านจำหน่ายผลไม้ตามฤดูกาลการจำหน่ายอาหารสินค้าเกษตรอินทรีย์สินค้า จี ไอ เช่นทุเรียนกาแฟกิจกรรมเวิร์กช็อปที่มีให้เลือกทำมากมายงานคราฟต์และ ดี ไอ วาย จำนวนกว่า สี่สิบ บูธหลังจบงานนี้แล้วนักท่องเที่ยวที่สนใจสามารถเยี่ยมชมได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์มีพันไม้แปลงสาธิตให้เรียนรู้อีกมากมายพร้อมนวัตกรรมการเกษตรสมัยใหม่ที่ต่อยอดอาชีพสร้างงานสร้างรายได้อย่างมั่นคงมาเยือนกระบี่ทั้งทีไม่ควรพลาดกับความ unseen ของจังหวัดกระบี่ที่ท่าปอมคลองสองน้ำในตำบลเขาครามเมื่อน้ำทะเลขึ้นและลงทำให้ท่าปอมกลายเป็นทั้งคลองน้ำจืดและน้ำเค็มในที่เดียวกันนอกจากนี้ภายในพื้นที่ยังมีแหล่งระบบนิเวศที่มีความหลากหลายเป็นป่าพรุป่าดิบชื้นและป่าชายเลนรวมกันเที่ยวชมได้สะดวกสบายโดยมีสะพานยาวถึงเจ็ดร้อยเมตรไว้สำหรับเดินศึกษาธรรมชาติสามารถเที่ยวได้ตลอดทั้งปีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยชวนรับประสบการณ์การท่องเที่ยวช่วง Green Season ที่เมืองน่าเที่ยวโดยเริ่มที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรมของไทยแหล่งที่เจ็ดความภาคภูมิใจของคนไทยที่ได้รับประกาศจากยูเนสโกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มารู้จักเรื่องราวของชาวเพชรบูรณ์กันได้ที่หอโบราณคดีเพชรบูรณ์อินทราชัยซึ่งมีรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทยการันตีเป็นศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งในภาคเหนือนักท่องเที่ยวสามารถเดินทางเชื่อมโยงมาในพื้นที่อีสานที่จังหวัดชัยภูมิสัมผัสมนต์เสน่ห์ของธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติป่าหินงามและอุทยานแห่งชาติไทรทองชมทุ่งดอกกระเจียวบานและลานตาเฉพาะช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคมของทุกปีเท่านั้นรวมสร้างโมเมนต์สุดประทับใจให้ทุกการเดินทางเป็นช่วงเวลาแห่งความรู้สึกที่ไม่อาจลืม
เพราะเมืองไทยน่ารัก เราอยากชวนคนที่เรารักไปเที่ยว
เมืองไทยน่ารักจังเลยครับ สุขทันทีทุกทีเลยครับ อยากจะชวนคนที่เรารัก ไปเที่ยวเมืองไทย ไทยน่ารักเกินไปครับ ยิ่งได้ไปกับคนที่รัก ลองไปแล้วจะ รู้อยากไปเที่ยวทุกวันเลย
ชวนใครก็ได้ที่คุณรักออกไปรักเมืองไทย สุขทันทีที่เที่ยวไทย
ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญแห่งปี Amazing Thailand Swing Dance หัวลำโพง งานเต้นสวิงครั้งเดียวในรอบปี ที่จะเปลี่ยนสถานีรถไฟหัวลำโพง ให้กลายเป็นฟลอร์เต้นย้อนยุคสุดคึกคัก พร้อมเสียงดนตรีสดจากวงแจ๊สระดับโลก และการรวมตัวกันของนักเต้นมืออาชีพกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและกรุงเทพมหานครให้การสนับสนุน ความสนุกที่พร้อมมอบให้กับทุกคน แม้ไม่มีพื้นฐานการเต้นก็มี free dance class โดยครูเต้นจาก Jelly Roll Jazz Club พร้อมเพื่อนใหม่ๆ ที่จะช่วยเป็นคู่เต้นให้เพลิดเพลิน นอกจากนี้ยังเนรมิตพื้นที่ให้กลายเป็นโลกย้อนยุค ร่วมงานด้วยชุดวินเทจ จุดถ่ายรูปสุดคลาสสิกให้แชร์ประสบการณ์สุดสนุกประทับใจไม่รู้ลืม ร่วมเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ณ สถานีรถไฟหัวลำโพงกระทรวงพาณิชย์โดยกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเปิดงาน Thailand E-commerce Expo สองพันยี่สิบห้า งาน e-commerce ใหญ่ที่สุดของไทย จัดระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยาม เพื่อเสริมศักยภาพผู้ประกอบการไทยในยุคดิจิทัล เชื่อมโยงความรู้ เทคโนโลยี และเครื่องมือใหม่ๆ พบอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังกว่า ห้าสิบ ชีวิต พร้อม ห้าสิบ แพลตฟอร์มชั้นนำ และไฮไลท์การมอบรางวัล Thailand E-commerce Genius สองพันยี่สิบห้า เพื่อเชิดชูผู้ประกอบการ e-commerce รุ่นใหม่ที่เติบโตจากการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์ ค่าสร้างมูลค่าการค้าได้กว่า สองร้อย ล้านบาท
สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามีรายได้มากคือการค้าขายออนไลน์อีคอมเมิร์ซนี่เป็นรายได้ที่ค่อนข้างที่จะสูง ปี สองพันยี่สิบเก้า อาจจะถึง หนึ่ง ล้านล้านครับ ซึ่งอันเนี้ยทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยจำเป็นจะต้องปรับตัวในการที่ขายเรื่องของอีคอมเมิร์ซที่มากขึ้นผมเชื่อว่าผู้ประกอบการเรามีความสามารถเพียงแต่ว่าวันนี้เราต้องเผชิญกับสิ่งที่ท้าทายหลายเรื่อง สิ่งที่ตามมาคือเรื่องคุณภาพของสินค้าด้วยก็ต้องควบคู่กันไปวันนี้ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เนี่ยจนถึงไมโครเนี่ยนะครับมีความต้องการที่จะยกระดับตัวเองในการที่จะไปสู่การค้าขายที่มีประสิทธิภาพเพราะฉะนั้นงานวันนี้จะตอบโจทย์ทุกเรื่องให้กับผู้ประกอบการนะครับ
จังหวัดปทุมธานีโดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีเดินหน้ายกระดับสินค้าศักยภาพปทุมธานีระดมผู้ประกอบการกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้าร่วมโชว์ศักยภาพในงานปทุมแฟนตาสติกแฟร์ สองพันยี่สิบห้า งานแสดงและจำหน่ายสินค้าศักยภาพจากเกษตรกรและผู้ประกอบการจังหวัดปทุมธานีภายใต้โครงการปทุมอินโนเทค สองพันยี่สิบห้า โดยมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมอาทิหอการค้าจังหวัดปทุมธานีสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีตลาดไทยตลาดสี่มุมเมืองตลาดไอราผู้ประกอบการโอท็อป เอส เอ็ม อี จี ไอ สินค้าอัตลักษณ์พื้นถิ่นซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมายประกอบไปด้วยกิจกรรมช็อปชมชิลสินค้าของผู้ประกอบการและผู้ผลิตสินค้าที่มีศักยภาพของจังหวัดปทุมธานีและกิจกรรมการเจรจาธุรกิจเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเข้าถึงผู้ลงทุนหรือเครือข่ายของผู้ประกอบการธุรกิจได้ง่ายขึ้นกิจกรรมการจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มเพื่อแจกของรางวัลให้แก่ผู้เข้าร่วมชมงานและมีการแสดงจากศิลปินชื่อดังทุกวันระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า สิงหาคมนี้ณ Alive Park Hall ชั้น จี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คจังหวัดปทุมธานีค่าสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจรวมตลอดทั้งโครงการไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทดินเนอร์สุดหรูดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมายริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แป ปดแปดแปดเก้า
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับสิ่งที่นำมาฝากให้นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็บอกกล่าวกันเข้ามาได้ค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ติดตามกันได้ใหม่ทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะ ทางททบห้าเวลาเดิมหกนาฬิกาเป็นต้นไปกับรายการวิถีธรรมวิถีไทย วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ